สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะพามานะครับผมขับรถนะครับขึ้นเขาลงเขานะครับผมกับตัว Honda City ครับผม ตัว 1.0 Turbo นะครับว่าในการขับขึ้นเขาลงเขาเป็นไงบ้างผมกับตัวนี้อันนี้พี่จะขอรีวิวแบบเรียวๆเลยครับผมในการใช้งานว่ามันเป็นไงบ้างผมกับตัวนี้นะครับตอนนี้พี่ก็กำลังขึ้นเขาไปยังหล่มสักแล้วก็ขึ้นเขาไประหว่างทางชุมแพถึงหล่มสักครับก็ผ่านน้ำหนาวผ่านสะพานห้วยตองนะครับก็ นี่ครับก็เป็นระยะทางที่ประมาณสักเกือบ90โลครับขึ้นเขาลงเขาก็ถือว่าทำความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากครับพี่ขับประมาณ 80-100 ครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ 17 กิโลลิตรนะครับตอนนี้ก็น้ำมันก็ถือว่าก็ไม่ได้ประหยัดมากถือว่าอยู่กลางๆนะครับผมในการขับก็มีแบบ เวลาขึ้นเขาลงเขาบ้างครับผมในการขับรถนะครับก็แนะนำว่า ผมก็ใช้เกียร์ D ซะส่วนมากครับในการขับบางทีก็เกียร์ H นะครับผมในการขับขี่นะนี่ ผมชอบในการทรงตัวของ Honda City ครับรู้สึกว่าในการทรงตัวในการเข้าโค้งครับรู้สึกว่ามันจะแบบ balance ของตัวรถมันจะโอเคมากครับในการขับขี่ครับนี่อันนี้พี่ก็ขับนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับรถอาจจะติดเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ขับไปนะ บางคนนะครับผมก็ อยากรู้ว่าในการขับขี่บริเวณขึ้นเขาลงเขาเป็นไงบ้างนะครับ พี่ก็ใช้มาคันนี้เกือบจะ3ปีแล้วนะครับผมก็คือ 2-3 ปีแล้วครับในการใช้งานกับตัวนี้ นี่ครับก็มีรถเรื่อยๆครับระหว่างทาง ทางโค้งมันจะเยอะครับบริเวณนี้ บางทีก็เจอช้างนะครับ บริเวณตรงระหว่างน้ำหนาวครับ ก็มันเป็นถนนที่ขับง่ายครับแต่มันก็เป็น2เลนเพราะว่าพีเจอรถมันลงข้างทางบ่อยครับระหว่างทางที่พีขับมา แนะนำว่าให้ใช้แบบ ว่าประมาณแบบ เวลาโค้งนะครับของรุ่นนี้แนะนำว่าให้เราแบบ พยายามอย่าสะบัดรถมากเกินไปครับเพราะว่ามันรถเบาครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ตัวมากเกินจนเกินไปครับ ครับมันจะขึ้นเขาแบบนี้นะครับมันก็ขึ้นเขาลงเขาบ้างนะครับสลับกันไป ความรู้สึกใช้มานะก็รู้สึกว่าเป็นรถที่มันก็ไม่ได้แรงมากหรอกมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายเป็นรถที่ขับสบายขับเน้นแบบสายชิลครับประหยัดน้ำมันสายชิล ถ้าใครชอบแบบสายชิลไม่ได้แรงมากก็ซิตี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ก็ออปชั่นมันน้อยครับเพราะระบบความปลอดภัยอาจจะเพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกนะครับของเธอ 1.0 Turbo ครับแต่ถ้ามันได้เช้งนี่น่าจะดีนะแต่เครื่องก็อันเดียวกันครับพี่ไปลองขับมาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับแค่มันเพิ่มออปชั่นเซนเซอร์เฉยครับ พวก dynamic พวกแบบอะไรแบบต้านลมมันก็ไม่แตกต่างกันมากมายนะ ความรู้สึกส่วนตัวที่ไปทดลองขับมา ครับ อันนี้ก็ระหว่างทางนะ เสียงก็จะมีเสียงลมเสียงอะไรเข้าครับ ก็เป็นเรื่องปกติมากครับ ของรถรุ่นนี้ครับ ฉบับเป็นของ Honda ครับ วัสดุก็ไม่ได้ดีมากมายนะครับ เกรดวัสดุนี่ห่วยแตกเลยครับ <laughs> ข้างหลังหลุดแล้วครับพลาสติกโคตรห่วยแตกเลยวัสดุของ Honda City จะบอกเลยว่า เป็นคนใช้แต่ผมก็รีวิวจริงๆเลยครับว่าวัสดุงานประกอบมันไม่สู้รุ่นเก่าหรอกครับ มันรุ่นใหม่นี่แบบไก่กามากบอกเลยกองแกงครับ วัสดุกองแกงพวก อะไรมันให้มามันไม่เหมือนเกรดแต่ก่อนครับ มันเป็นวัสดุที่แบบ มันไม่โอเคอะครับ มันแบบสำหรับผมมันไม่ผ่าน วัสดุนี้ไม่ผ่านครับ มันดูกองแกงพวก อะไรที่จับที่อะไรมันแบบว่า มันไม่ค่อยมีความ แบบ แข็งแรงทนทานเหมือนกับรุ่นแจ๊สที่ผมเคยขับมาครับ รุ่นนี้ นี่ครับ มันก็เวลาอัตราเร่งถือว่าเหยียบก็ถือว่าพุ่งดีนะครับ ในการขับขี่ตัวนี้ ถือว่าในการขับขี่ถือโอเคแล้วแหละ นี่ครับ ก็อันนี้เป็นเส้นทางนะครับที่ พีขับนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่ครับก็ให้ดูระหว่างทางนะครับ ก็เป็นจอเล็กคือกล้องที่พีกำลังขับตอนนี้ แล้วก็จออีกจอหนึ่งก็คือ ตั้งกล้องหาพีนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคครับผมกับตัวนี้แบบรู้เลยว่ามันก็เป็นตัวที่แบบ ขับขี่ 1.0 เทอร์โบก็มันก็อยู่ที่มันก็พอๆกับ 1,500 ที่พีขับมานะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ แต่รู้สึกว่าอัตรากินน้ำมันนี้จะประหยัดกว่าตัวเครื่อง 1,500 ที่เป็น VN Turbo นะครับ ตัวแจ๊สพีขับมานี่ก็ขึ้นเขานี่แบบกินมากครับ ไม่มีรุ่นไหนนะครับที่ไม่กิน <laughs> ขึ้นเขานี่กินหมดครับ รู้แต่ว่ามันจะประหยัดมากน้อยเพียงใดแล้วกันครับ มันอยู่ที่เราเหยียบครับ บางทีพีไม่ได้เติมน้ำมันแบบ น้ำมันมันจะหมดนะครับ แบบรู้สึกกังวลมาก แนะนำว่าถ้าเราทำรอบเครื่องเกินหลัก2ขึ้นไปครับ กินแน่นอนครับ พยายามคงที่ให้มันไม่เกินหลัก2แล้วกันครับ การประหยัดน้ำมัน อันนี้ครับก็ขับไปเรื่อยนะ บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่า โอเคครับ บรรยากาศแบบ มันก็เหมือนครึ้มๆเหมือนจะมีฝนตก แต่มันก็ไม่ได้มีฝนตกอะไรนะครับ นี่ เราก็ชะลอครับ เพราะว่าบางที่ครับอาจจะมีลิงมีช้างครับ ข้ามถนนแล้วก็ ด้วยความระมัดระวังครับ เวลาขึ้นอุทยานแห่งชาติทุกที่ครับ จะขับไปเรื่อยๆ พวงมาลัยก็จับดีครับ ถือว่า balance ของพวงมาลัยจับดี พี่ขับประมาณไม่ 90 ครับผม 90 190 นี่แหละ แล้วแต่ทางครับ ถ้าขึ้นเขาหนักๆก็ขับช้าๆ แล้วก็สลับไปส่วนมากก็ตรงเกียร์ S นะครับ ถ้าพี่อยากสลับนะครับ เวลาขึ้นแต่ตัวนี้ใช้เกียร์ D อยู่ครับ ตอนนี้ใช้เกียร์ดี เป็นรถที่ขับสบายครับ ขับมาแล้วเกือบ 70,000 โลครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่าไม่เคยปัญหาเลยนะ เป็นรถที่ขับง่าย ขับสบาย ชิลๆครับ สายชิล <laughs> นี่บรรยากาศให้ดู ระหว่างทาง ช่วงล่างของรุ่นนี้ก็ถือว่าสำหรับพีก็นุ่มนวลนะครับ ไม่ได้แบบแข็งกระด้างเหมือนกับรุ่นแจ๊สหรือว่าซิตี้ตัวเก่าที่ผ่านมา ช่วงล่างนุ่มนุ่มกว่าเดิมครับ อันนี้เป็นที่ ป้อมแบบว่า ประตูครับผมอุทยานแห่งชาติจะตรวจพวกเราพกพาอะไรไปอย่างเงี้ยครับ ครับ มันไม่มีรถครับ เราก็สามารถคันเร่งได้สบายๆครับ นี่ บรรยากาศก็พีชอบนะขับรถประมาณบนภูเขานี่ครับ บรรยากาศมันดี แต่แอร์ครับ แอร์รุ่นนี้ถือว่าเย็นนะ อันนี้ข้างนอกครับ 26 องศา พีก็ไม่ได้เปิดอะไรมาก พีก็เปิดมัน 25 องศาแล้วกันครับ มันก็ไม่ได้กินอะไรมากมายกับน้ำมันหรอก เปิดแอร์นี้บอกเลยว่าเปิดแอร์กับปิดมันไม่ต่างกันครับ แนะนำว่าให้เปิดแอร์เลยครับผม เครื่องเสียงนี่พีก็เชื่อมต่อผ่าน Android Auto กับพวก Apple CarPlay ครับ ในการเชื่อมต่อ ระหว่างทางก็จะมีขายอาหารป่าทั่วไปแบบนี้แหละครับ นี่ ก็รถก็จะไม่เยอะช่วงนี้ครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆครับ นี่ครับ เวลาเข้าโค้งครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ปึ๊บ ชอบนะ แต่ยางพี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ บอกเลยว่ายางโยโกฮาม่าที่ให้มากับรุ่นนี้แบบโคตรกากเลยอะแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนครับ มันกากมาก แนะนำว่าให้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนพวกยางพวกอะไรครับ แต่อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีนะครับ บริเวณนี้มันอยู่ที่ป่าที่แบบภูเขาล้อมรอบครับ สังเกตไหมเห็นไหมวิวมาแล้วครับ วิวภูเขาวิวอะไรมันมาแล้ว อันนี้เป็นเส้นทางระหว่างชุมแพไป หล่มสักนะครับ เส้นทางนี้ ก็จะมีบริเวณจุดพักรถอะไรบ้างตามระยะทางครับ ขับเพลินครับ บริเวณนี้ขับเพลิน พีชอบนะ เพราะว่ามันแบบ มันขับแล้วมันเพลินดี มันแบบ มันไม่มีอะไรแบบ มีแต่ป่าไม้แต่ถนนมัน2เลนนะครับ ไม่ได้4เลน ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้ความระมัดระวังเอาครับในการขับ อันนี้พีเปิดโหมด Eco นะครับผม นี่ก็จะมีทางโค้งเห็นไหมครับ ขึ้นเขาลงเขา บางทีกล้องพีตั้งก็อาจจะสั่นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ เห็นไหมครับ ชอบมากเลย ขับสโลว์แบบนี้ มันขับเพลินมากเลยนะครับ นี่ ตอนนี้แล้วก็ ขับต่อครับ ตอนนี้เวลาที่พีบันทึกนะครับ ก็คือ 9:27 น.นะครับ ครับ บอกเลยว่าถ้าใครจะฟังเพลงนี้โหลด MP3 ไว้เลยครับผมเส้นทางนี้ไม่ค่อยมีรถ ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีสัญญาณครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีรถดิ <laughs> มันก็ไม่ค่อยมีรถจริงๆแหละ มันไม่ค่อยมีสัญญาณ ครับมันก็ ขับไปก็ขึ้นเขาลงเขา เบรกก็ถือว่าทำงานดีนะ เบรกของรุ่นนี้รู้สึกว่าการเหยียบการอะไรมันก็ไม่ได้แข็งกระด้างมากเกินไปครับ มันพอดีพองามครับ คลิปนี้ก็คือเรียวๆให้เลยครับผมไม่มีการตัดเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูว่าเฮ้ยถ้าใครตัดสินใจซื้อรถสักคันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าผมออปชั่นนะครับ ก็ไปตัว Toyota Altis ก็ดีนะ X นะครับผม แต่ถ้าใครชอบที่แบบเครื่องยนต์ที่มันขับแล้วสบายอะไรไม่มีอะไรมากมาย แบบไม่ต้องชอบไม่ได้ชอบออปชั่นอย่างเงี้ย มา City ครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ถ้าใครชอบออปชั่นเยอะๆ ไป Honda Toyota Toyota ครับ Ativ นะครับผม เหมาะแล้วรุ่นนั้นแต่เครื่องยนต์น่ะพีอ่ะไปทดลองขับมันอัตราเร่งมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันอืดๆอ่ะ เราก็พูดตามผู้บริโภคจริงๆแหละ ไม่ได้แบบอ้อมค้อมว่ามันไม่แรงอะไรเนาะ มันก็อืดๆเนาะ ถ้าให้เครื่องมาสัก ถ้า Toyota ให้ 1,000 เทอร์โบนี่รับรอง ไม่มีรุ่นไหนสู้หรอกครับ บอกเลยขายดีแน่นอน แต่อย่างว่าแหละว่า Toyota ไม่ค่อยทำเครื่องยนต์ใหม่หรอก กลัวบั๊กมันเยอะ ขนาดแค่นี้ก็เป็นข่าวแล้ว แต่ Honda ก็ถือว่ากั๊กนั่นแหละ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน Honda ขี้กั๊ก ยิ่ง Honda Thailand นี่ เรามีสิทธิ์พูดได้ครับ เพราะว่าเราซื้อมาใช้งานจริง นี่ครับบรรยากาศก็ นี่ครับขึ้นเขาจริงๆนะอันนี้เป็นจุดที่เรานะครับ เป็นจุดพัก หรือว่าจุดที่ขายของฝากก่อนที่จะถึงหล่มสักครับ <coughs> เห็นไหม ภูมิแพ้ครับ อากาศมันแบบ แปรปรวนบ่อยที่นี่ เห็นไหมครับ เราขับตามหลังเขาไปแล้วก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก แต่เส้นทางมันอาจจะบางทีมันหลุดโค้งหรืออะไรมันก็อันตรายนะครับ เพราะว่ารถส่วนมากก็ หลุดโค้งเยอะครับ บริเวณนี้ อันนี้บริเวณก่อนที่จะถึงสะพานห้วยตองครับ เราก็เตรียมตัวที่จะเข้าสะพานห้วยตองได้เลย เป็นทางเชื่อมระหว่างภาคอีสานไปยังภาคเหนือนะครับ ประวัติก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก นี่ มันจะเป็นลงเขาครับ slope ลงมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายหรอกเนาะ ใครขับรถแบบบริเวณขึ้นเขาลงเขานี่ตัวนี้สบายครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยขับชิวๆ ครับมันจะมีเส้นสีเหลือง เพราะเลนลงเลนของเรามันเป็นเลนลงครับ มันเลยมีเส้นเดียวแต่ถ้าเลนตรงข้ามอ่ะเป็นเลนขึ้น มันจะมี2เลนเอาไว้แซงครับ หลังจากที่พี่ขับมาใช้งานในการแบบพี่ขับถนนเส้นนี้บ่อยครับ รู้สึกว่ารถคันนี้ก็มันเหลือๆสำหรับพี่อ่ะไม่ต้องแบบรุ่นแพงๆก็ได้ครับผมรุ่นนี้ก็ มันก็เหลือนะเหลือแบบเหลือมากมายอ่ะไม่รู้ว่าจะไปใช้ยังไงดีมันก็เหลืออ่ะในการขับขี่อ่ะมันก็เหลือเหลือจริงๆอ่ะแต่ถ้าใครมีงบก็ไปซีวิกเลยครับ <laughs> แต่ถ้าผมอ่ะไม่ได้อะไรมากมายขับแบบสายชิลอ่ะซิตี้ก็เหลือๆเครื่อง 1.0 นี่บอกเลยว่าโคตรสบายอ่ะในการขับขี่ขึ้นเขาลงเขานี่แบบ มันสบายมากรอบเครื่องก็ตอนนี้ก็ 2,000 2,500 แล้วผมแต่แนะนำว่าถ้าอยากประหยัดน้ำมันก็ไม่ให้เกิน 2,000 นะครับอยู่ที่นี่ก็แต่ถ้ามันทำได้นะแต่ถ้าเราแบบต้องขับไม่ค่อยความเร็วนะครับถ้า slow life นี่ได้อยู่นะแต่อันนี้พี่ขับทั่วไปครับไม่ได้แบบ slow life อะไรมากมายก็ถึงเวลาเร่งก็เร่งถึงเวลาผ่อนเบาก็ผ่อนเบาครับ ครับเราก็กำลังถึงนะครับผมบริเวณที่ผ่านสะพานห้วยตองนะครับ นี่ครับก็บรรยากาศในการ ขับนะครับก็บรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้าก็ถือว่าเปิดแต่ไม่ได้เปิดเท่าไหร่นะครับ นี่สะพานนะครับ ก็สามารถชมทิวทัศน์ได้บริเวณนี้ก็จะมีของฝากให้เรานะครับ มันก็จะมีของฝากมาให้เราตามสเต็ปของการ ขับขี่รถนะครับ ก็จะมี ครับก็เป็นสะพานเชื่อมนะครับแล้วก็เข้าหล่มสักได้เลยครับ ครับก็ประมาณนี้เลยครับผมในการขับขี่ก็ถือว่าตอบโจทย์พีนะในการรีวิวขับขึ้นเขาลงเขาในความรู้สึกส่วนตัวเป็นรุ่นที่แบบว่าขับง่ายครับขับง่ายไม่มีอะไรมากมายครับแต่รถอาจจะเบาเวลาโค้งนะครับก็แนะนำว่าให้ผ่อนเบาๆเวลาโค้งแล้วกันครับเพราะว่ารถมันอาจจะเบาการทรงตัวก็อาจจะไม่ได้สู้รถแบบพวกกระบะอะไรคันใหญ่ๆนะดังนั้นแต่พี่มองว่า แบบว่า balance ของเครื่องนะครับถือว่าโอเคมากครับในการทรงตัวล้อหน้าล้อหลังมันก็ทรงตัวของมันดีอยู่มากครับ Honda นี้เก่งนะครับเรื่องที่แบบว่าการ balance ของเครื่องหรือว่า dynamic ที่การทรงตัวหรือว่าการต้านลม ทำงานดีมากแต่ก็คือกั๊กนั่นแหละวัสดุอุปกรณ์ option อะไรที่ต้องปรับปรุงนะครับแต่ถ้าตัว Minor Change อาจจะดีกว่านี้แหละแต่พี่มองว่ามันก็ยังไม่ดีอยู่นะเพราะ Minor Change พี่ว่ามันยังมีกั๊กอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะอยู่ครับแนะนำว่าเราตัดสินใจแล้วกันว่าจะซื้อตัวไหนยังไงก็อันนี้เป็นคลิปที่ตัดสินใจแล้วกันครับพี่ก็รีวิวตามผู้ใหญ่จริงๆว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ